ไปดูข่าวในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะคะ ชุดสืบศรีบุญเรืองนำตัวหนุ่มหนองผือแถลงข่าวหลังตะครุบตัวได้ขณะออกจากห้องน้ำคาบ้าน ก่อนนำยาบ้าล๊อตใหญ่เคลื่อนย้ายส่งยาบ้าตามใบสั่ง พร้อมยึดของกลาง สี่หมื่นสามร้อยสิบแปด เม็ด รถยนต์ สอง คัน รวมมูลค่านี่ สาม ล้านกว่าบาทเลยนะคะ ผู้ต้องหายอมรับว่าตนเองเนี่ยเป็นแค่แหล่งพักยาก่อนจำหน่ายในพื้นที่ช่วงบ่ายวานนี้ พันตำรวจเอกกัมปนาทเศรษฐฤทธิกุล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรศรีบุญเรือง พร้อมชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรศรีบุญเรือง นำตัวนายแฮกนามสมมุตินะคะ อายุ ยี่สิบเก้า ปี อยู่บ้านเลขที่ หกสิบหก บ้านหนองผือหมู่ สิบสาม ตำบลหนองแก่ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งเป็นผู้ต้องหาค้ายาบ้ามาแถลงข่าวค่ะการจับกุมครั้งนี้นะคะ เป็นการจับยาบ้าล็อตใหญ่ ซึ่งชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรศรีบุญเรืองเนี่ยเขาเฝ้าดูพฤติกรรมนี้มาร่วม สอง สัปดาห์ รวมมูลค่าของยาบ้าและของกลางนี่กว่า สาม ล้านบาทเลยนะคะ พร้อมแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งหรือเมทแอมเฟตามีน โดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งหรือเมทแอมเฟตามีน โดยผิดกฎหมายก่อนนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย สำหรับผู้ต้องหารายนี้เนี่ยนะคะ ตำรวจเขาลงพื้นที่ไปที่บ้านเลขที่ หกสิบหก บ้านหนองผือหมู่ สิบสาม ตำบลหนองแก อำเภอศรีบุญเรืองค่ะ โดยก่อนหน้านี้ตำรวจก็ได้รับแจ้งจากสายลับนะคะ ว่าผู้ต้องหารายนี้เนี่ยยังคงอยู่ในบ้านพักแล้วก็มีพฤติกรรมเก็บตัวเงียบ สายสืบก็ทราบว่าเพิ่งจะไปรับยาบ้าล็อตใหญ่มาพักไว้ในบ้านเพื่อเตรียมจำหน่ายให้กับชาวบ้านในพื้นที่ ตำรวจเนี่ยเขาก็เลยตรวจค้นโดยละเอียดในบ้านนะคะ พบยาบ้าในห้องนอน สี่พันสามร้อยสิบสี่ เม็ด จากนั้นก็กระจายกำลังออกค้นหา แล้วก็ยังพบยาบ้าอยู่ใต้ถังขยะหลังบ้านข้างโรงเก็บรถอีก หกพัน เม็ดค่ะ ห่างออกไปประมาณ สิบห้า เมตร ซึ่งเป็นโรงเรือนเก่าสำหรับเก็บข้าวของเครื่องใช้ เจ้าหน้าที่เห็นผิดสังเกตนะคะ ก็เลยลองใช้จอบเนี่ยเขี่ยเขี่ยดินดู ถึงกับตะลึงเลยทีเดียว เพราะว่าพบยาบ้าซุกซ่อนอยู่ในถุงพลาสติกใต้พื้นดินอีก สามหมื่น เม็ดค่ะ รวมยาบ้าที่พบในบ้านผู้ต้องหาทั้งหมดเลยเนี่ย สี่หมื่นสามร้อยสิบสี่ เม็ดเลยทีเดียวค่ะ สุพัชรการแก้วสิงห์ ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดหนองบัวลำภู ภาพข่าว สันหวันโกกะอินรายงาน